สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุกพ่วงแม่ลูก ฮีโน่เปอร์เฟียนะครับ เครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า พี สิบเอ็ด ซี เกียร์อีตันนะครับ กระบะแม่ลูกต่ออู่ สอสมบัตินะครับ มีเนียมชุดใหญ่นะครับ รถวิ่งข้าวแม่ลูกยาว เจ็ด เมตรนะครับ แม่เจ็ดลูกเจ็ดนะครับ สภาพสวยนะครับ ยางก็พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอน เครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบ แรงม้า เกียร์อีตันครับ สภาพยางสวยๆ ช่วงล่าง แซด เอ็ม สิบ น็อตนะครับ ช่วงล่างรุ่นใหม่แล้วนะครับ ช่วงล่างเป็น แซด เอ็ม สิบ น็อต ตรงกับ ฮีโน่เมกา สามร้อยยี่สิบ รถห้างบ้านเรานะครับ แม่ลูกกระบะบินเนียมชุดใหญ่ของอู่สอสมบัตินะครับ เครื่องยนต์สวยๆ เครื่องยนต์แน่นๆ ฟิตๆ คัสซีสวยมากครับ กระบะเป็นมีเนียมชุดใหญ่นะครับ แม่ลูกชุดแต่งแบบสแตนเลสวาวๆทั้งพ่วงเลยครับ แม่ลูกครับ วิ่งแล้วสะดุดตาสะดุดใจนะครับ สแตนเลสแปรปราบนะครับ นี่เลยครับ คันชน เป็นสแตนเลสนะครับ ย้ำด้วยสแตนเลสนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สีก็สวยๆนะครับ ไม่มีสีโป๊นะครับ หัวบางๆสวยๆ ตัวนี้เป็นหัวสมอนะครับ เปิดเฟียแท้นะครับ เอฟ เอ็น สอง พี สิบสอง ล้อมาจากนอกเลยนะครับ เป็นเปิดเฟียแท้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักบรรทุก แม่ลูกได้ สามสิบ ตันนะครับ เฉพาะเนื้อไม่เกิน ชุดนี้จัดอยู่ในกลุ่มรถบรรทุกสวยนะครับ เพราะเป็นบีเนียมชุดใหญ่นะครับ แม่ลูก นี่เลยครับ อู่สอสมบัติสวยๆนะครับ คัสซีสวยมากครับ ไม่มีสนิมนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า เบอร์นี้มีไลน์นะครับ รถอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นรถวิ่งข้าวนะครับ ไม่เคยวิ่งกรวดหินดินทรายนะครับ รถใช้บรรทุกข้าวอย่างเดียวนะครับ ข้าวสารนะครับ สวยๆ สวยจัดนะครับ ชุดแต่งนี่เลยครับ แวววาวนะครับ สแตนเลสแป๊บป๊าบนะครับนี่ อันนี้เป็นพื้นนะครับท่านดูพื้นก็รู้แล้วครับ พื้นสวยมากครับแม่ลูกพื้นสภาพเดียวกันนะครับ พอเป็นรถวิ่งเข้าสารนะครับ นี่เลยครับชุดแต่งแบบจัดเต็มนะครับ แม่ลูกอู่สอสมบัตินะครับ มีเนียมชุดใหญ่ รถสวยนะครับ คันชนท้ายเป็นสแตนเลสนะครับ ไม่เกิดสนิม ชุดแต่งแบบจัดเต็มทั้งแม่ลูกเลยครับแม่ลูกเกิดมาพร้อมกันนะครับ ชุดเดียวกันเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยขีดข่วน นะครับ สีสวยๆนะครับ นี่เลยครับสแตนเลสก็เป็นแท้หมดเลยนะครับไม่มีสนิมเลยสักจุดเดียวนะครับสวยๆลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ การเดินทางของท่านครั้งนี้ไม่ผิดหวังนะครับถ้าใจรักรถ สไตล์นี้นะครับ การันตีนะครับพวกนี้การันตีฟันธงว่าสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ผิดหวังครับ เฟอร์นิเจอร์ภายในหัวเก๋งก็ครบๆนะครับแอร์เย็น พอดีผู้ถ่ายไม่ได้นำกุญแจมาด้วยนะครับก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูนะครับเบาะภายในไม่ขาดนะครับเบาะสวยๆเฟอร์นิเจอร์สวยๆแอร์เย็นนะครับ ทุกอย่างครบๆนะครับภายในหัวเก๋ง ชุดแต่งแบบเต็มรูปแบบของอู่โสสมบัตินี่เลยครับเครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบแรงม้าเกียร์อีตันนะครับ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ